I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Rich Man ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมต้าเองครับ วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตข่าวสาร cryptocurrency นะครับ ประมาณ สอง ข่าวหลักๆ แล้วก็ทิศทาง บิทคอยน์วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะฮะ คลิปน่าจะได้ลงประมาณเที่ยง เที่ยงพอดีนะครับ สวัสดีตอนเที่ยงแล้วก็กินข้าวอร่อยกันทุกคนนะครับ เรามาดูในส่วนของ Fear and Greed Index นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเลื่อนลงมานะฮะ จากเมื่อวานเนี่ยขึ้นไป สิบเจ็ด นะ ตอนนี้ปรับตัวลงมาอยู่เหลือเหลืออยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ ความกลัวในตลาดก็ค่อนข้างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อืม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราดูในส่วนของ Liquidate Data นะ Data นะครับ ก็ในหลายๆวันมาเนี้ย Liquidate ค่อนข้างต่ำนะ ถือว่าเป็นสัญญาณดีเนาะสำหรับนักลงทุนนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่ง future ก็เริ่มออกมาอยู่ในส่วนของ spot มากแล้ว หลายคนก็ถอนเงินออกมานะ เนื่องจากความกังวลของตลาดค่อนข้างสูง แล้วก็ความปั่นป่วนของตลาดในช่วงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ตัว Luna เองก็ปรับตัวลงมาต่ำจุดต่ำสุดตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ดอลลาร์นะครับ แต่ว่ามีการ rebound กลับขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ยืนเหนือ สาม ดอลลาร์ได้แล้ว จะเป็นยังไงนะ เราก็มาดูกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ขายออกไปหมดเลยนะที่มีอยู่ เพราะว่าค่อนข้างน่ากังวลนะครับ ตอนแรกกะว่าจะถือเผื่อหวยนะสำหรับตัว Luna สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันแย่นะฮะ ไม่ควรถือไว้ ไม่ควรดันทุลังนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ส่วนตัว Luna Classic เนี่ย ถือไว้เล่นๆฮะ ก็ถือไว้เล่นๆเหมือนเดิมครับ โอเค เรามาดูในส่วนของข่าวนะครับ ปัจจุบัน ข่าวปัจจุบันครับ ผู้ที่ถือครองชิบะอินุนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนที่ถือครองชิบะอินุเนี่ยลดลงกว่า สองหมื่น รายนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวชิบะอินุเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาเหมือนกับ cryptocurrency ตัวอื่นนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ถือว่ามีการปรับตัวลงมาไม่เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ ในการ burn เหรียญของตัวชิบะอินุก็ยังมีการ burn อย่างต่อเนื่องนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะอืม อย่างถ้าเกิดมองใน เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย ตัวชิบะอินุเนี่ยยังปรับตัวลงมาแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ถ้าใครที่ยังถือหวังมูลนะฮะ ก็ยังไม่ได้มีข่าวร้ายขนาดนั้นนะ ว่าชิบะอินุจะเป็นยังไง ต่อมาเรามาดูข่าวที่น่าเป็นห่วงอีกข่าวหนึ่งนะครับ ของ Osmosis Chain นะครับ หยุดทำงานหลังจากที่โดนขโมยเงินกว่า ห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตรงนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะ แต่ถ้าเรามาดูในข่าวของมันจริงๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ดีนะที่ Omis ที่ตัว Osmosis เนี่ย ค่อนข้างเคลื่อนไหวได้เร็วมากๆนะครับ หลังจากที่มีคนพบช่องโหว่ในการ ฝากถอนนะ ฝากเข้าไปแล้วก็ถอนได้มากกว่าเงินที่ฝากเข้าไปนะ พอคนรู้ตรงนี้เขาก็ฝากเข้าไปแล้วก็ถอน ฝากเข้าไปแล้วก็ถอนนะ ทำให้เงินเนี่ยหายไปถึง ห้า ล้านดอลลาร์เลยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียง สิบสอง นาทีนะครับ ก็ทาง ผู้พัฒนานะก็ได้แก้ไขอย่างทันท่วงทีโดยในการปิด transaction ต่างๆในเชนนะครับ เพื่อทำการแก้ไข ทั้งนี้นะก็ รอการอัปเดตจากผู้พัฒนาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ทุกอย่างก็ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับ เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงในส่วนของ Osmosis นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเหรียญเองเนี่ยหลังจากที่เกิดข่าวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ร่วงลงไปแค่เพียง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ ก่อนหน้านี้เนี่ย ปรับตัวลงไปถึง หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าการร่วงครั้งนี้ทำให้ราคาเหลือเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลกระทบมาก เพราะว่า ตัวเจ้าของนะครับ ตัวเจ้าผู้พัฒนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ active นะกับระบบพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวที่ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับ โอเค ในส่วนตัวการอัปเดตนะครับ Merge ของตัว Ethereum นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ของ Ropsten Testnet นะครับ เราก็มาดูนะว่าการที่จะเปลี่ยนนะจาก Ethereum ไปเป็น Proof of Stake เนี่ย จาก Proof of Work ไปเป็น Proof of Stake เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องจับตามองนะ เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้เนี่ยค่อนข้าง มีความกังวลเหมือนกัน มีความน่าเป็นห่วงเหมือนกัน สำหรับใครที่ได้ดูข่าวนะครับของพี่บิ๊กไปไลฟ์ช่วง เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะได้เห็นรายละเอียดและอยากให้ไปดูตรงนั้นนะครับ โอเค สำหรับใครไม่ได้ดูนะ ผมก็สรุปไว้ให้ไว้ฟังง่ายๆนะครับสำหรับช่วงที่ Ethereum เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปเป็น Proof of Stake เนี่ย มันค่อนข้างมีช่องอาจจะมีช่องโหว่ที่ทางผู้ ปองร้ายนะครับ ไปเจาะระบบในช่วงช่องว่างระหว่างการเปลี่ยนผ่านก็ได้ มันอาจจะมีการเปลี่ยนผ่านที่มีช่องว่างให้ให้เจาะเข้าไปตรงนั้นแล้ว ถ้า Ethereum ถูกเจาะได้นะ มันอาจจะไม่เหลือมูลค่าเลย หรือว่า ความเชื่อถือความเชื่อมั่นมันอาจจะต่ำลงมากๆนะครับ ในไลฟ์ของพี่บิ๊กก็จะพูดประมาณนี้เนาะใครอยากไปฟัง ที่มันลึกนะครับ ก็ลองไปฟังในคลิปของพี่บิ๊กดูคราวนี้เรามาดูในส่วนของราคาของ Bitcoin ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกราฟของ Bitcoin นะครับ ผมขออนุญาตเวลา สอง นาทีนะ อยากให้เพื่อนรู้จักกับ Gate dot io ครับ Gate dot io นะครับ เป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดอันดับหกของโลก และมีเหรียญให้เพื่อนเทรดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ เป็น Exchange ที่เหมาะสำหรับใครที่อยากได้เหรียญต้นน้ำ อยากได้เหรียญ Market Cap ต่ำๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้กำไร สูงๆ แน่นอนมีมีความเสี่ยงที่สูงมากๆนะครับ มันเป็นการที่เข้าไป จับจังหวะที่มันแบบฉาบฉวยนะหาจังหวะที่มันมีโอกาสพุ่งสูงแล้วก็ทำกำไรในระยะสั้น มันอาจจะเป็นการทำกำไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ อยากหาโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะ Gate dot io เนี่ยจะเป็น Exchange แรกๆนะครับที่ list เหรียญใหม่ๆนะครับเข้ามาเป็น Exchange แรกๆเลย ถ้าใครไม่อยากตก ตกรถนะครับผมก็ Gate dot io ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัว Gate dot io นะมีฟังก์ชันมากมายให้เพื่อนเลือกด้วยไม่ว่าจะเป็น Copy Trade นะครับ แล้วก็ Startup ให้เพื่อนๆไปศึกษาเกี่ยวกับเหรียญที่จะถูก launch เข้ามาใหม่นะครับ ในส่วนตัวของ Copy Trade เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ใครที่ไม่ได้มีความรู้ในการเทรดหรือว่า เทรดเองไม่เป็นนะครับ ก็จะมี Copy Trade ให้เพื่อนได้ Copy กันด้วย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เปิดให้ Copy เนี่ยจะใช้บอทเทรดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grid Trading หรือว่า Rebalance นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากไม่ไว้ใจในการ ในการ Copy คนอื่นนะครับ เราสามารถมาเซตบอทเทรดได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Grid Trading นะครับ Alternate Trading นะครับอ๋อ Unlimited Trading นะครับ Rebalance แล้วก็ Margin Grid นะครับ แล้วก็มีอีกมากมายให้เพื่อนสามารถเข้าไป setting ได้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยค่อนข้างเป็นจุดขายเลยนะ ที่ ตัว Gate dot io ได้จัดทำขึ้นมานะครับ เราสามารถ backtest อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกราฟ Bitcoin ครับ กราฟ Bitcoin ตอนนี้ยังถือว่ายืนเหนือ สามหมื่น ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ราคามันมีการเบรกหลุดลงมาแล้วนะ เพื่อนๆ ถ้าสังเกตว่าจุด สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากเลยนะสำหรับ Bitcoin ครับ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะลงมานะ retest แล้วก็ยืนเหนือได้นะครับ ตอนนี้มีการ retest หลุดอยู่ประมาณ สาม รอบนะครับ จากที่เราเห็นอยู่นะ เราสามารถอนุมานได้ว่าราคานะครับอาจจะมีการ rebound นะ retest ขึ้นมาแล้ว rebound test สามหมื่นห้าพัน ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นมุมมองที่หลายๆคนกำลังจับตามองนะ ว่า Bitcoin จะไป retest ช่วงนี้ แต่ ในเทรนระยะยาวเนี่ยที่เรามองกันอยู่นะครับ มันก็ไม่ควรหลุดนะ เพราะถ้าหลุดเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่ภาพใหญ่ที่เรามองกันไว้ เดี๋ยวผมขอเปิดภาพ Elliott Wave ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ผมลบมันออกไปแล้ว อ่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นคลื่นย่อยลงมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว เราก็มองว่า ตรงเนี้ย จะเป็น ending diagonal นะครับ ending diagonal มองอย่างนี้ก็ได้ สี่ สาม ห้า นี่ อันนี้เป็นอีก scenario หนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดจบอย่างเงี้ย แปลว่าขาลงตรงเนี้ย มันก็จะเป็นขาสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ มอง มองกันแบบนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นอีกทิศทางหนึ่ง เพราะว่าถ้าราคามาลงมาตรงนี้ก็คือจบแล้ว ราคากำลังจะขึ้นไป เราจะมองอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ดูจากสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นฟัดหรือว่าอะไรต่างๆ ความกังวลในตลาดเนี่ย เรายังมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะต่ำกว่าโลเดิมด้วยซ้ำ ถ้ามองในทิศทางเนี้ย เอ่อ เราต้องเปลี่ยนนะ เป็นแบบนี้ ห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็น ending diagonal ที่เป็น expanding diagonal นะครับ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้เนาะ ซึ่งแนวรับที่เรามองไว้เนี่ยสำคัญเลยก็คือ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ นะครับ จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะ ส่วนขีดเส้นใต้ที่ผมเขียนว่า wave หนึ่งเนี่ยนะครับ เป็น wave หนึ่ง ถ้าลงไปได้ overlap เนี่ยจะน่าเป็นห่วงมาก แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่นะ อืม เพราะว่าข่าวดีก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ เท่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะ ดูต้องติดตามเรื่องการร่างกฎหมายของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ว่าจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้าง แต่ผมคิดว่ายังไง เอ่อ ตัว Bitcoin น่าจะรอดนะครับ รอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายอย่างเริ่มคลายความกังวลแล้วนะครับ หลายคนเริ่มมองไปในทิศทางที่บวกแล้วสำหรับตัว Bitcoin นะครับ เรามองไปได้ทั้งสอง scenario นะครับ ว่ามันจะขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าใครเทรด future เนี่ย ก็ต้องหาจังหวะกันดีๆนะ ถ้าอยู่ดีมีแท่งยาว แปด เมตรตกลงมาเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับ โอเค ในส่วนตัวของ Bitcoin ก็มีประมาณนี้นะครับ ว่าผมมองประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่จะ action ตอนนี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับ อยากให้รอดูกันไปก่อนว่าทิศทางของ Bitcoin จะเป็นยังไงบ้าง คราวนี้มาดูในส่วนตัวของ Ethereum ครับ Ethereum เนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบราคานะครับของเราเช่นเดิมนะครับ อยู่ในสามเหลี่ยมที่บีบปากแคบลงมาเนาะ อืม ราคาก็ต้องรอเขาเบรกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ทิศทางในระยะสั้นได้เลย เราไม่สามารถเล่นในส่วนของ swing trade ได้เลยนะ ผมก็ไม่มีจังหวะซื้อแล้ว เพราะว่าเมื่อวานวันก่อนนะครับ เล่นสวนทางไปก็ผิดทางไปนิดนึงฮะ stop loss นะครับ ก็เลยเดี๋ยวขอดูตลาดกันอีกสักนิดนึงก่อน แล้วตอนนี้นะครับ กลุ่มของเรานะครับ community ของเรามีชุมชนนักล่าวาฬแล้วนะครับ อยู่ใน Discord สำหรับใครที่อยากเข้าไปพูดคุยกันในชุมชนอัปเดตข่าวสารต่างๆ ไปคุยกันได้นะครับใน Discord เดี๋ยวเราจะปรึกษาหารือกันใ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 นตัว Discord นะครับ ว่าเราเนี่ยจะ จะมีการ meeting กันในวันไหน นะครับ ผมจะจัด meeting นะในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เราจะเข้าไปคุยกันหาเวลาว่างคุยกัน ต่อให้ไม่มีใครฟังนะ ไม่มีใครอยู่ เอาเป็นว่าต่อให้ไม่มีใครอยู่ก็ตามนะ อาจจะมีแค่ สองสาม คนเนี่ย เราก็จะคุยกันปรึกษาหารือกันหาเหรียญกัน สองสาม คนนี่แหละ นะครับ ถ้าชุมชนเราใหญ่มากขึ้น เราก็จะได้คุยกัน แล้วก็หาจังหวะในตลาดกันมากขึ้นนะครับ เราจะหาช่วงที่มันดีๆเนาะคุยกัน นะครับ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ ระหว่างผมแล้วก็ผู้ชมทุกคนนะครับ โดยที่การคุยกันจะไม่ใช่การไลฟ์นะครับ แต่จะเป็นการปรึกษาหารือกันนะครับใน community นะโอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ